ค่ะ
จากท่ามกลางดราม่าคุกรุ่นมากลูก
ค่ะ
เรื่อง unfollow เรื่องแบบ
อ๋อ
ไม่ติดตามโดนหักค่าตัว เอาเรื่องไหนก่อนดีคะ
เรื่อง unfollow ก่อน
เอา unfollow ก่อนแล้วกัน
สาเหตุมันเกิดจากอะไรจ๊ะ
ครับ
ได้หมดเลยค่ะ ก็วีนาว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรละกันวีนารู้สึกว่าเอิ่ม พูดอย่างนี้ละกันความคิดเห็นของคนอื่น มันไม่ได้เป็นตัวตัดสินคุณค่าในตัวเรา เพราะฉะนั้นใครจะแสดงความคิดเห็นยังไง มันก็เป็นการแสดงทัศนคติของเขา สิ่งที่เราทำได้คือปล่อยผ่านค่ะ แล้วก็เราก็เลือกที่จะอยู่อย่างสงบสุข แล้ววีนาก็มี mission ว่าอยากจะได้ Miss Universe Thailand ปีนี้ก็พยายามฝึกตัวเองทุกวันให้ได้ตรงนั้นมากกว่าที่จะไปสนใจสิ่งรอบข้าง
มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆทำไม ถึงมีการ unfollow มันเกิดขึ้น
มันไม่มีอะไรเลยนะคะ เอาจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยวีนาว่า ด้วยความที่ว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปอ่ะ คนเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลานะคะ บริบทองค์กรเวทีก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยอ่ะวีนาว่าเราอย่ามาใส่ใจเรื่องนี้เลย
คนมองว่าเป็นหมายสั่งของของแม่
อุ้ยไม่มีหมายสั่งนะคะแหม เราเป็นเจ้าของการกระทำของเราเอง เราเป็นนายตัวเอง เพราะฉะนั้นเราเลือกจะทำอะไรเราต้องตัดสินใจทำเองค่ะ
คือหลายคนรู้สึกว่าการที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นมาก
ก็
มากกว่าหรือมากกว่านั้นหรือเปล่า
คือบอกตรงๆว่าตั้งแต่ประกวดจบก็ไม่ได้คุยกันเลย แล้วก็ไม่ได้สนิทกันจริง
เรียกว่าไม่สนิทกันกันเลย
ๆใช่
ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีนะ ไม่มีเลยวีนาไปอยู่แคนาดามาหนึ่งปีก็ไม่ไม่ค่อยได้เจอใครด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าอย่าไปคิดมากเลย มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆเลยอ่ะค่ะ
ด้วยความที่อยู่ๆมันก็เกิดการแบบ unfollow กันแฟนนางงามเราแฟนแฟนคลับเราแฟนคลับเขา
ค่ะ ค่ะ
มันก็อาจจะแบบเกิดความปะทะกันเราอยากจะพูดอะไร
ค่ะ
จุดตรงนี้ไหมในเพราะอยู่จุดกลางอ่ะ
อืม ค่ะวีนารู้สึกว่าเราอย่าพยายามหาเรื่องที่มันไม่ได้มีอะไรอยู่เลย อย่าพยายามแบบจุดประกายอะไรเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสองคนเราเองหรือใครก็ตามมาเราต้องการที่จะใช้ชีวิตหรือทำงานอย่างมีความสุขวีนาเองก็อยากจะประกวดแบบมีความสุข แล้วก็อยากจะเห็นแฟนคลับของทุกเวทีรักกัน แล้วก็สามัคคีกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าตีกันเลยค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่เราจะเชียร์ก็คือตัวแทนของประเทศไทยที่จะไปประกวด Miss Universe ซึ่งจะจัดในประเทศไทยปีนี้ก็อยากจะให้สามัคคีแล้วก็รักกันมอง
แล้วความสัม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องความ
จริงๆมันมีได้การปรึกษากับทีมไหมครับว่ามันจะต้องอันไหนยังไง
ค่ะ ก็ไม่ได้ปรึกษานะคะ บอกตามตรงเพราะว่ามันก็เป็น ไอ จี ของวีนาเป็นพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าวีนาจะเป็นบุคคลสาธารณะนะคะ แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องคิดสองสามรอบเลยอ่ะมันง่ายมาก ๆ เลยเพราะว่าอาจจะ ชีวิตเราก็เปลี่ยนไปคนเราก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเท่านั้น
แล้วความสัมพันธ์กับ
มีนาหน่อยไหมคนมองว่าเราทำไป
อุ๊ยถ้า unfollow เราได้มงป่านนี้วีนาได้สิบมงแล้วไหมคะ
โอ้โหเพราะเรากระหายมาก
unfollow ไปเยอะเหรอ
ใช่ไหม
ไม่วีนาว่าถ้า unfollow เราได้มงมันง่ายขนาดนั้นอ่ะงั้นก็ไม่ต้องมาเทรนตอบคำถามเทรนชุดว่ายน้ำเจอชุดราตรีตัดชุดแพงกันมากเลยเพราะฉะนั้น เอ่อวีนาพร้อมจะทำทุกอย่างที่มีศีลธรรมอันดีเพื่อที่จะได้มงมาถ้าวิธีอื่นที่เอ่อทำแล้วได้มงมาอันนั้นไม่รู้จริงๆเพราะไม่เคยทำ
แล้ว แล้วความสัมพันธ์กับเราคน
หลัง
เพื่อนๆเหล่านั้นนะ
เออหลังจากเราที่
ค่ะ
unfollow ไปแล้วแล้วความสัมพันธ์ปกติมันเป็นยังไงบ้าง
คือด้วยความที่ว่าไม่ได้คุยกันเลยจริงๆนะคะตั้งแต่ตอนประกวดจบแล้วก็วีนาก็มีเส้นทางของวีนาที่จะไปเขาเองก็มีเส้นทางของเขาเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าคนเราในชีวิตแบบเพื่อนวีนาตั้งแต่สมัยมัธยมไม่ได้คุยกันก็ห่างกันไปเป็นเรื่องปกติค่ะแต่ถ้าถามว่าเจอกันคุยได้ไหมก็ทักทายได้วีนาก็ไม่ใช่คนที่จะไม่ทักทายใครเลยนะคะก็ไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อะไร
อย่างที่เราเข้าใจกันว่า อย่างที่เราเข้าใจกันว่านี่คือความเป็นเพื่อนที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างวีนาเองรู้สึกแบบนั้นไหมคะ
ค่ะ อืมวีนาว่าความเป็นเพื่อนมันเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าวันเวลาที่เปลี่ยนไปความห่างไกลกันก็อาจจะมีเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นเราอย่ามองว่าแบบเอ๊ะเราไม่ได้คุยกันแล้วเราเลิกกันเลยเหรอหรืออะไรเงี้ยเราไม่เจอเจอหน้ากันไม่คุยกันเลยเหรออย่างเงี้ยมันไม่ใช่หรอกเพราะว่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะคะเขาก็มีนิยามที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอย่าไปหาจุดเขาเรียกว่าจุดประกายไฟจากเรื่องที่มันไม่มีน้ำมันหรือไม่มีแม้แต่ไม้ขีดเลยก็ตามค่ะ
เราคิดไหมว่าแค่ unfollow
ค่ะ
มันจะเป็นประเด็น
เรื่องใหญ่ขนาด
ไม่คิดเหมือนกันน่ะนะคะไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็วีนารู้สึกว่าบางทีอ่ะมันก็อาจจะมีหลายๆความคิดเห็นนะคะในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นอย่างที่วีนาบอกเลยความคิดเห็นของคนอื่นมันก็แสดง mindset ของเขาแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตัวกำหนดคุณค่าของเรา
ถ้าในอนาคตต้องร่วมงานมีโอกาสร่วมงานกันอีกมันจะจะจะเกาะมัน
<laughs>
มันจะเออมันจะมองหน้ากันติดไหมเออ
เออมันจะมันจะไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่นะถ้าในอนาคต
ถ้าได้ร่วมก็ยินดีค่ะแต่ว่าก็แล้วแต่บริบทขององค์กรด้วย
อ่าอ่ะ
ขออนุญาตถามนิดนึงคือแบบตอนนี้แฟนคลับเขาค่อนข้างตีกัน
ค่ะ
จริงๆอยากให้พี่นาพูดไทำลายหน่อยได้ไหมว่าแบบ
ค่ะ
อันโอปอขอเป็นชื่อแล้วกันอันโอปอกับ
ค่ะ
unfollow แอนโทเนียเนี่ยคือมันเกิดขึ้นพร้อมกันหรือว่ามันห่างกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้จบลงได้
เมื่อไหร่
วีนาว่ามันน่าจะเกิดขึ้น จำไม่ได้จริงๆบอกตรงว่าจำไม่ได้จริงๆซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กสำหรับวีนาเพราะว่าถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่อะวีนาจะจำได้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่วีนาก็เลยรู้สึกว่า อืมอย่าเราอย่าเอาเรื่องนี้มาขุดให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยดีกว่าวีนาว่าปล่อยผ่านไปตามกระแสน้ำดีกว่าค่ะน้ำเชี่ยวคนจะแสดงความคิดเห็นยังไงมันก็เป็นระยะเวลาหนึ่งเวลาผ่านไปคนก็จะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย
เหนื่อยไหมกว่าจะได้มงนี้ดราม่ามันเยอะเหลือเกิน
ได้มงแล้วเหรอคะ
อุ้ย
มีแต่หลายคนบอกว่าทำเพื่อมองเห็นมงบนหัววีนาแล้วใช่ไหมคะ
เอ อ
เออมันรู้สึกไงคำทำเราทำทุกอย่างตาม
ขอบคุณนะคะ
เรื่องมงเออ
ที่
อ่าค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามาประกวดเพื่อมาเอามงค่ะ ไม่ได้มาประกวดเพราะว่ามาหาเพื่อนค่ะ แล้วก็ทุกอย่างที่ถูกจริยธรรม แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไปผิดศีลธรรมผิดคุณธรรมอะไรมีนาทำทำได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราเตรียมตัวมาเตรียมทั้งตอบคำถามชุดว่ายน้ำซ้อมเดินอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้น <laughs> อย่ามองเรื่องนี้ว่าแบบทำแล้วจะได้มงเลยค่ะ ถ้า unfollow แล้วได้มงก็มีหลายคนได้เป็นร้อยอยู่เหมือนกันนะคะ
โอ้โห
มันเครียดไหมกับคำที่ว่าวีนานอนมายังไงก็ต้องมงใหญ่แน่นอนตรงนี้มัน
ค่ะ อุ้ยค่ะ
กดดันบ้าง
นอนมาเลยเหรอคะก็ก็ดีใจนะคะที่ทุกคนให้แบบคำพูดแบบนั้นกับวีนา แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันก็ไม่ได้มาจากการที่วีนาไม่ได้พัฒนาตัวเองหรือว่าอยู่เฉยๆ มันก็มาจากการที่เราขยันเราก็ใส่ใจทุกรายละเอียด แล้วก็พยายามที่ทำทุก challenge ค่ะให้เกิดผลสำเร็จ แล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าในในฐานะที่เป็นคนที่ดีขึ้น
วีนารู้สึกยังไงกับคำนี้ตอนนี้มันเหมือนแบบถูกแชร์เรื่อยๆเลยว่า คนที่เชียร์วีนาได้เชียร์วีนาต้องสี่รอบ
อุ้ยคนที่เชียร์วีนาได้เชียร์วีนาสี่รอบก็โชคดีนะคะ เพราะว่าถ้าวีนามารอบหนึ่งรอบสามแล้ววีนาหยุดแค่นั้นน่ะ ก็แสดงว่าความตั้งใจที่ทำมาทั้งหมดมันก็ล้มเหลวแล้วก็จบลงแค่ตรงนั้น แต่ว่ารอบนี้ที่จะได้เชียร์ปีหน้าอาจจะได้เชียร์นะคะ อาจจะได้เชียร์มามอบมงกุฎให้คนอื่น
โอ้ อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง การถูก เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
อดีตผู้จัดการ
เออ
กอง
อ๋อค่ะ
ตรงนี้มันเป็นยังไงเราเรา
กับคนนั้นเออ
ค่ะ
เราเรายังไงบ้าง
ก็บอกตรงๆว่าตอนที่วีนารู้เอ่อมันก็เป็นช่วงเดือนประมาณเดือนมีนานะคะ ที่เราตัดสินใจว่าแบบเราจะแยกทางกันแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็แยกทางกันด้วยดี แต่ว่า มารู้ทีหลังว่า ไม่ได้มารู้จากที่ <laughs> เขาบอกเลยนะ มารู้จากลูกค้าที่ส่งมาบอกว่าอันนี้จ่ายแล้วอันนี้จ่ายแล้วแล้วขึ้นมาว่าบัญชีที่รับจ่ายไม่ใช่บัญชีเรา
เออ ครับ
แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นก็ไปถามเขาเขาก็มาอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่าเราอ่ะไม่เอาเรื่องนะ แต่ว่าเราก็ขอให้ list มาว่ามีรายการจ่ายอะไรไปบ้าง ที่เขาคิดว่าโอเคเขาอยากจะได้คืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาระยะเวลาผ่านไปสักพักนึงเหมือนกันจนมาถึงล่าสุดที่เขาออกมาไลฟ์รับสารภาพ แล้วก็เขาก็เพิ่ง list มาให้วีนาว่ารายจ่ายมีอะไรบ้าง
เสียใจไหมแล้วคิดไหมว่ามันจะเกิดขึ้นกับเรากับเรื่องแบบเงินทองที่แบบว่า
บอกตรงว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับวีนานะ เพราะว่าวีนาทำงานกับใครก็ไว้ใจแล้วก็รู้สึกว่าต้องการความซื่อสัตย์แต่มากกว่านั้นอะไม่ว่าจะเก่งมากแค่ไหนจะมีโอ้โหเก่งที่สุดในโลกมาเลยแต่ว่าความซื่อสัตย์ไม่มีไม่สามารถทำงานร่วมกับได้
แสดงว่าที่ผ่านมาที่เขาทำเรากับเขาไม่เคยได้พูดคุยกันเรื่องเงินเลย
คือวีนาตอนที่จะได้ร่วมงานกับเขาแรกๆนะคะวีนาก็เสนอไปแล้วว่าหักเท่านี้เท่านี้ไหม หรือว่ารายจ่ายต่างๆในการที่จะประกวดนางงามมันก็มีอยู่แล้วนะคะว่าจะเป็นค่าเรียนค่าชุดหรืออะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยมีทีมกันสามคนและมีพี่อีกคนหนึ่งเนี่ยที่ออกว่าเออจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ซึ่งพี่เขาเป็นคนน่ารักนะแต่ว่าพอเราเสนอไปมากๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เอาจริงๆเขาอยากจะออกให้เราจริงๆแล้วเขาก็ไม่อยากจะหักเปอร์เซ็นต์เราด้วยซึ่งมันไม่ใช่ครั้งเดียวนะที่วีนาถามมาวีนาถามแล้วถามอีกแล้วคืนก่อนที่เราจะแยกย้ายกันออกจากไม่ได้เป็นทีมกันแล้ววีนาก็บอกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดมาเนี่ยวีนาขอจ่ายได้ไหมเพราะว่าเราจะไม่ได้ร่วมทีมกันแล้วเขาก็พูดเองว่าเขาไม่เอาสักบาทเขาไม่ไม่ต้องการสักบาทมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้วีนารู้สึกว่า วีนาไม่เสียใจเลยนะถ้าคืนนั้นเขาจะบอกว่าเออพี่ขอพี่ขอจำนวนเท่านี้เท่านี้เท่านี้ที่พี่จ่ายไปวีนาจะโอเคมากเลยแต่ไม่โอเคตรงที่ว่าเขาบอกว่าเขาไม่เอาเขาบอกว่าเขารักเราเขาบอกว่าเขา support เราแต่พอถึงเวลาแล้วอ่ะเรากลับมาพบว่าเขาแอบทำอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังเรามันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ สะเทือนใจแล้วก็ความไว้ใจอ่ะมันไม่สามารถกลับคืนมาได้
ก็คือถึง
วีนามีอะไรอยากจะถามเขาไหมเพราะด้วยความที่เขาพูดมาตลอดเขารักเราเขาเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เรามากกว่านั้นวันนี้มันอาจจะเข้าประกวดคนอื่น
อ่ะโดนแล้วโดนหัก
ไม่มีค่ะไม่ไม่มีอะไรจะถามค่ะแต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าเฉยๆว่าคนเราทำผิดได้ยอมรับได้กล้าที่จะพูดความจริงทั้งหมดนะคะปรับปรุงตัวแล้วก็เดินต่อไปเป็นคนที่ดีขึ้นและวีนารู้สึกว่าเหตุการณ์แบบนี้พอมันเกิดในที่ที่เป็นแสงมากๆในที่ที่ทุกคนรับรู้เนี่ยเราไม่ควรที่จะไป ด่าเขารุมด่าเขาหรืออะไรเงี้ยเราควรที่จะเข้าใจโอเคเขาออกมารับผิดแล้วก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่เขาอยากจะคืนเงินวีนาก็ให้เขาทำเราไม่จำเป็นที่จะต้องไป เขาเรียกว่าลงทันหรือว่าด่าใครเพราะคนทุกคนทำผิดพลาดได้วีนาเองก็เคยทำผิดพลาดมาก่อนแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะปรับปรุงตัวเป็นคนที่ดีขึ้นยังไงอันนี้คือสิ่งที่สำคัญ
แสดงว่าเราเลือกที่จะให้อภัยเขามากกว่า
ก็ให้อภัยค่ะแต่ถามว่าเจ็บปวดไหมเจ็บปวดถามว่าร่วมงานกันอีกได้ไหม
แล้วถ้าใน part ของเงินที่เราได้ไม่ครบว่าเราจะมีการดำเนินทางด้านกฎหมาย ที่ศาลไหม
คิดว่าจะไม่ได้ดำเนินงานค่ะเอ่อดำเนินการทางด้านกฎหมายเพราะว่าเขาเองก็แจ้งมาแล้วว่าเขาพยายามจะหาเงินคืนให้เร็วที่สุดวีนาเองก็บอกเขาไปว่าโอเคไม่เป็นไรนะเมื่อเขาออกมารับสารภาพแล้ว ก็ ค่อยคืนเท่าที่มีแล้วกันมีเมื่อไหร่ค่อยคืนไม่เป็นไร
จำนวนเยอะไหมลูก
มัน ก็สามแสนกว่าบาท
สามแสน
อย่างพอมันเดินทางมาถึงตรงนี้เรามองย้อนกลับไปมาว่าเขารักเราจริงไหมหรือเขารักเพราะอะไร
เกิดคำถาม
มันมีมันมีคำถามนี้เลย
ค่ะ วีนาว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นคำตอบอยู่แล้วล่ะค่ะวีนาไม่ไม่อยากจะตอบสิ่งที่ผ่านมาแล้วค่ะ
อืมหลังจากนี้ไปมีความไว้ใจคนอื่นที่จะเข้าหาเรามันมันมันมีความระแวงเกิดขึ้นไหมหรือว่า
มันต้องคิดยังไงให้มากขึ้นไหม
มันก็บอกตรงๆว่าวีนาก็ต้องเป็นคนที่ สร้างเกราะมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ยอมให้คนก้าวข้ามกรอบนั้นมาได้แล้วก็การที่จะร่วมงานกับใครอนาคตเนี่ยวีนาก็ต้อง make sure ว่า ทุกอย่างรายละเอียดที่เกิดขึ้นทุกบาททุกสตางค์วีนาก็จะต้องเห็นรายละเอียดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ปล่อยผ่านละเลยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเหนื่อยไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่รถทูมานะคะ
ใช่
กี่วันแล้วเนี่ยหกสิบวัน
เออสองเดือน
เก้าสิบแปดเหตุการณ์จริงๆพรุ่งนี้เก้าสิบเก้าเหตุการณ์
พร้อมไหมพร้อมรับมือหรือเปล่า
ดราม่า ก็พร้อมรับมือนะคะเพราะว่าวีนามองว่าโลกเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยคนก็เปลี่ยนไปมันก็มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในอนาคตเยอะแยะมากมายแหละและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะเรื่องนี้สอนวีนาว่าการเวลามันจะพิสูจน์คนจริงๆคนเป็นยังไงเนี่ยเมื่อเวลาผ่านไปแล้วเราจะได้เห็นกันว่าเขาเป็นแบบที่เขาพูดจริงๆ
วีนาวีนาจริงๆเราคิดไหมว่าถ้าสมมติว่าสระบุรีเราไม่ success เราจะไปจังหวัดไหนต่อ
อุ๊ยสระบุรีไม่ success หรอคะ
มีมีในหัวไหมมีแผนไหม
หรือว่าจังหวัดที่เป็นเกาะ
เออ
ลาเล่นไม่ค่ะคิดว่าต้องต้องได้ที่สระบุรีเท่านั้นเลยค่ะเพราะ
เออ
จะเอาที่นี่
ว่า พยายามเต็มที่แล้วก็อยากที่จะให้ผลงานออกมาดีมากที่สุดแล้วก็คาดหวังแค่ที่นี่ที่เดียวถ้าไม่ได้แล้วค่อยมาว่า
รวมถึงคานด้วยหรือเปล่า
อุ๊ยคานส์ก็ต้องมาจากการโหวตนะคะ
เออ
โหวตให้วีนาด้วยนะคะจะได้ไปคานส์นะคะคือก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจและอยากจะทำให้สำเร็จเพราะว่าจะได้ไปในฐานะทูตการท่องเที่ยวของสระบุรีด้วยก็เป็นโอกาสที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็โหวตให้วีนาด้วย
เออ อ่าประกาศคืนนี้นะคานใช่ค่ะ
ไปคืนนี้เหรอคะ ตายละ
ประกาศวันนี้ล่ะลูก
แม่แม่โหวตยังคะ โหวตให้ลูกสาวยังคะ
จะไปไหมล่ะ
จะไปสิคะคุณแม่หา
เออ
ตัดชุดแล้วนะจองตัดชุดแล้วนะ
โอเค